สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามดูผลงานนะครับ การใช้สารย่อยสลายต่อสร้างฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตอง8แปลงนาของป้าเองนะครับ ที่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ หมักสารย่อยสลายไปได้กี่วันครับป้า
หมักไว้15 วันแล้วหว่าน
15 วันหวานนะครับ
15 วันหว่าน
อันนี้ป้าใช้รอบสองแล้วเนาะ
รอบสองแล้ว
รอบสองแล้วป้าเห็นผลยังไงครับ รอบๆนี้ ดินดีนะครับ
ตอนเนี้ยดินดี รู้สึกว่าข้าวยังไม่ข้าวดีดยังไม่โผล่
ยังไม่โผล่ครับ
เราต้องดูติดตามอีกทีนึงนะแต่ตอนเนี้ยตอนเล็กเลยแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยก็ดูก็ยังไม่ค่อยเจอ
ครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาตามดูป้าใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตามดูกันเป็นระยะไปหลังใส่ปุ๋ย แล้วก็ข้าวอายุ2 เดือน
ใช่
ขึ้นไปตอนข้าวออก
แต่ข้าวขึ้นเขียวเสมองามมากเลยเนาะป้า
ขึ้น
เมื่อก่อนเคยมีปัญหาอะไรไหมแปลงนาป้าเนี่ย
มันก็มีปัญหาเรื่องตรงปลายนาน่ะมันจะไม่ค่อยขึ้นเป็นข้าวยืนต้นตายใบแดง
อ๋อ ช่วงปลายน้ำนู่นเนาะ
แต่ตอนเนี้ยขึ้นเสมอหมดแล้วผล
อืม
ครับผม
เนี่ยขึ้นเหมือนอย่างนี้ทั้งหมดเลย
อืมนี่ค่ะทุก
แล้ว
โอเค
คน
ใส่นี่มาได้2 ครั้งไง
ครับ
อืม
ใส่2 ครั้งปลายนาก็ไม่ตายแล้วล่ะ
ครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวย่อยสลายชำระล้างสารเคมีสารพิษที่ตกค้างในดินนะครับ กลับมาเป็นปุ๋ยให้พืชเรา แล้วก็แก้ปัญหาแก้ไขเน่าข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวยืนต้นตายตัวนี้เราแก้ปัญหาให้หมดเลย
ปรับสภาพฟื้นฟูดินเนาะ
ครับ
นี่ค่ะทุกคนผลงานเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ครับตอนนี้คือที่เราเห็นผลคือดินนะครับ
ข้าวขึ้นเขียวงาม อืม
ดินดีขึ้นแล้วก็ข้าวขึ้นมาดี แต่ปัญหาเรื่องข้าวดีดเราต้องติดตามตอนข้าวโตนะครับ เราถึงจะเห็น
ค่ะ
พอหว่านปุ๊บไปข้าวขึ้นเลย
นี่ค่ะ
ครับผม
เขียวงามมาก
ข้าวขึ้นไอ้นั่นเลยพอหว่านไปอ่ะ
ไม่มีแอ่งเลยแม่ป้า
ไม่มีเลยป้าแต๋วบอกว่าปีของมึงขึ้นสวยของกูอย่างเงี้ยก็บอกว่า
ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ
เรามัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่กะว่า